เบส คำสิงห์ทุ่มหนักเซอร์ไพรส์ในวันเกิดน้องชายโบ๊ท คำสิงห์ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เป็นโสดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียว สำหรับเบส รักวนี คำสิงห์ลูกสาวนักมวยดังสมรักคำสิงห์และหลายคนเคยได้ยินกันมาบ้างว่าเบส คำสิงห์คือเสาหลักของครอบครัวด้วยการเป็นยูทูบเบอร์ นำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวรวมถึงใช้หนี้ให้กับพ่อสมรักคำสิงห์ด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่กตัญญูมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดโบ๊ท คำสิงห์น้องชายคนเดียวทางด้านเบส คำสิงห์เซอร์ไพรส์ iPhone 15 Pro Max ให้น้องชายและไม่เพียงเท่านั้นเพราะพี่สาวเป็นโสดทุ่มจัดเต็มเงินสดอีก 100,000 บาท ให้น้องชายคนเดียวงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นพี่สาวสายเปย์สุดๆโดยเบส คำสิงห์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยว่ามาช้าแต่มานะ Happy Birthday ภูวรักษ์ ขอให้มีความสุขเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนโตเร็วๆจะได้ทำ YouTube ต่อจากเบส สาวๆคนไหนอยากมีวาสนาเป็นแฟนน้องภูบ้างไหมนอ 555,555